เดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบเจ้าตัว output ของเจ้าตัว power bank ตัวนี้นะครับ ว่าจะออกเต็มหรือเปล่า ผมจะ test กับตัวตัว ยู เอส บี tester นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่จะชาร์จคือเจ้าตัว iPad นะครับ จะเสียบช่องแรกก่อนนะครับ ช่องแรกจะเป็น ห้าโวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ ก็จะออกตรงนะครับ ห้าโวลต์ หนึ่ง แอมป์ มาลองทดสอบอีก อีกช่องหนึ่งนะครับ อีกช่องหนึ่งเป็น ห้าโวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์ ก็ออกประมาณ ห้าโวลต์ สอง แอมป์นะครับ ออกประมาณ ห้าโวลต์ สอง แอมป์ ก็ถือว่าตรงตามสเปคได้ดีทีเดียวเลยนะครับ ส่วน Input นี้ผมไม่ได้ทดสอบนะครับ มาดูเจ้า ตัวราคาของเจ้าตัวนี้นะครับ คือจุดเด่นที่สุดของ เครื่องนี้เลยที่ผมซื้อมานะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำเพราะว่าราคาเนี่ยแหละครับ ราคาที่ผมซื้อมาตอน flash sale อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าบาทนะครับ ซึ่งราคาตั้งต้นณปัจจุบันถ้าไม่ใช่ flash sale ก็อยู่ประมาณ สามร้อย กว่าๆนะครับ ผมซื้อจาก U Ugreen Official นะครับ ตัวนี้ราคาเร้าใจมากๆนะครับ แล้วมาดูว่าเจ้าตัวถูกเนี่ยทำไมตัวนี้ถึงถูกแล้วก็ต่างจากรุ่นแพงยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คือเจ้าตัวนี้ไม่มี fast charge นะครับ ก็คือ แอมป์ได้มากสุดคือ ห้าโวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ คือจะไม่มี fast charge แล้วก็ไม่มี wireless charging นะครับ แล้วก็ fast charge หมายถึงทั้ง in และ out นะครับ ก็คืออย่างที่แจ้งไปว่า in in fast input นะครับ ก็จะได้แค่ ห้าโวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ สูงสุด ส่วน output นะครับ สูงสุดก็ ห้าโวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์เหมือนกัน นะครับ อันนี้คือไม่มี fast charge ทำให้เสียเวลาการชาร์จนะครับ อีกอันนึงก็คือ rate capacity นะครับ ตัวนี้จะแจ้งมา จะเห็นได้ว่า แบตเตอรี่ capacity นะครับ เขียนว่า หมื่น นะครับ แต่เขียนว่า rate capacity อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน mah นะครับ มาที่มาอธิบายกันหลายคงคงงงนะครับว่าเจ้า rate capacity คืออะไร rate capacity คือ ในนี้จะวงเล็บอยู่นะครับ ก็คือถ้าเราใช้ที่ ห้าโวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ แบตจะใช้ ความจุนะครับ อยู่ที่ หกพัน mah ก็ง่ายๆว่าถ้าเราใช้จริงก็คือใช้ได้แค่ หกพัน นะครับ ทำไมถึงลดลงไปเกือบครึ่งเลย เพราะว่าจะมีอัตราการสูญเสียนะครับ จะเห็นได้ว่าเจ้าหนึ่งหมื่นเนี่ยเขาจะบอกว่าที่ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ การที่จะ การที่จะทำแรงดันให้ สามจุดเจ็ด โวลต์ไปถึง ห้า โวลต์นะครับ ก็จะเสีย มีการสูญเสียทางพลังงาน ไปส่วนหนึ่งนะครับ ก็สูญเสียก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เจ้าตัวนี้ยังดีนะครับที่บอก rate capacity มาทำให้เรารู้ได้ว่าเจ้าตัวเนี้ย ไม่ได้หลอกผู้ผู้บริโภคนะครับ ก็คือเขาจะระบุมาในกล่องแล้วนะครับ มาเทียบกับผมเทียบกับยี่ห้อหนึ่งนะครับ ยี่ห้อ Anker นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาพันกว่าบาทเลยนะครับ ก็ไม่แน่ใจข้างหลังข้างหลังนี้จะมองไม่เห็นนะครับ ตัวนี้คือมี fast charge เป็นแบบแพง พันสองร้อย บาท แต่จะไม่มีเขียน rate capacity นะครับ แต่อันนี้รองรับแบบ พี ดี ด้วยนะครับ เป็นทั้ง fast charge แล้วก็ ทั้ง in ทั้ง out เลยนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้ระบุ rate capacity นะครับ ส่วนเจ้าตัวถูกนี้จะระบุมานะครับ ก็มาสรุปเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ที่ผมลองใช้มา ก็ถือว่าพกพาได้ง่ายน้ำหนักไม่เยอะนะครับ แล้วก็ คุ้มค่ากับราคามากๆนะในราคาร้อยกว่าบาท ผมเชื่อว่าในตลาด มาเทียบกับของที่มีแบรนด์และของแท้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจที่สุดตัวหนึ่งของในตลาดณตอนนี้เลยนะครับ ก็ลองหาดูนะครับในช่วงโปรโมชั่นหรือว่า flash sale นะครับ ว่าใครจะเจอราคาร้อยกว่าบาทอีกบ้างนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเรานะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ